ในเรื่องนี้นะครับผมทางนายกเองก็มีการกำชับกรุงเทพมหานครครับและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติวางแผนในการบริหารจัดการน้ำตาม 10 มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับโดยจากการคาดการณ์สถานการณ์น้ำในฤดูฝนปีนี้นะครับก็ด้วยสภาวะปีที่แล้วเป็นเอลนิโญ
ครับ
ปีนี้เป็นสภาวะของลานิญาที่จะเกิดขึ้นนะครับทำให้ไทยเราจะมีฝนตกมากกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ10%ครับซึ่งทางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงสถานการณ์ดังกล่าวที่อาจส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนครับทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับโดยมีการกำชับให้ทางสทนช.หรือว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและก็ดำเนินตาม
ครับ
10 มาตรการรับมือฤดูฝนนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับเช่นการคาดการณ์ชี้เป้าแล้วก็แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมนะครับเตรียมความพร้อมเครื่องมือเครื่องจักรและก็บุคลากรประจำพื้นที่เสี่ยงเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายภาคประชาชนในการให้ข้อมูลสถานการณ์น้ำที่ถูกต้องนะครับนอกจากนี้ก็มีการติดตามประเมินผลและก็ปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยนะครับทั้งนี้ครับถ้าพูดถึงกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ต่ำอยู่บริเวณของปากแม่น้ำนะครับหากน้ำเหนือหรือว่าน้ำที่มาตั้งแต่ภาคเหนือเองหรือว่าภาคกลางตอนบนอย่างเช่นช่วงพิษณุโลกนครสวรรค์เองแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยหากน้ำเหนือเนี่ยมีปริมาณที่มากตั้งแต่ต้นทางแล้วประกอบกับถ้าเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงด้วยนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพด้วยเรียกว่าทั้ง3ทางเลยทั้งตอนบนตอนล่างแล้วก็ในตัวตอนกลางด้วยจะส่งผลให้เกิดภาวะน้ำท่วมที่อาจจะรุนแรงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาได้นะครับก็ให้ติดตามสถานการณ์ตรงนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ช่วยในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆด้านครับ